เฮียมีแต่คนเอาจิบิมาจิบิสกินซะด้วย
อยากเล่นทองอยากรวย
6-1นี่กูว่าน่าจะตายก่อน
<laughs> อย่าพูดดิ
กูไม่เคยได้เลย6-1นี่มันไกลขนาดไหนวะเนี่ย
เลดเลยมันน่าจะเริ่มมีคนตายแล้ว
หลังมังกรเหรอ
มังกร
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ได้อะไรวะไอ
Galactic Armor
ของเหมือนกัน
What the fuck โซน่า
เล่น Battle Cat แก้มือเมื่อวานดีไหมเนี่ย
กูอยากเล่นวิกเตอร์แต่แม่งแนะนำให้เล่นอะไรวะ Battle Case แล้วก็ Sorcerer Battle Case เป็นอันลองเลย โอ้ยทีมพี่ตีโคตรโหดเลยกูฟันไม่เข้าเลยเอกดาบ
มันเป็นทีมกูไม่ใช่เหรอว่าให้ตีไม่เข้าเพราะเชนนะ
ไอ้เชี่ยโอ้โหดาบทีมกูหักหมดทั้งทีมเลยอะตีแม่งโคตรโหดเลยว่ะ
มาแต่มึงเลย
ตีคนที่โดนเล่นสินะ
บัสเตอร์ต้องเล่นอะไรกับอะไรครับพี่อ้ำเลเบลเหรอ
เล่นเฮียอะไรก็เล่นเถอะ
มันต้องยีนะ
เล่นแต่สตาร์การเดียนครับน้อง
ไอสัตว์กูไปดูประวัติมึงมาสตาร์การเดียนแทบทุกตาไอ้นี่มึงที่หนึ่งอะ
กูว่าสอง
80% อะที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งเล่นแหละสตาร์การเดียนหมดเลยสัตว์
ไม่ต้องคิดเทียมากปีโล3 บาท2 บาทเนี่ยโอเคละคือกูได้ของมากูอะกูไม่รู้ว่าเอสเรียวมันตีเวทหรือกายภาพกูคิดไว้ก่อนว่าเทียโคโนมันตีเร็วนี่หว่าโอ้ยเทียต้องไม่ของกายภาพแน่นอน
มึงคิดเหมือนกูเมื่อวานเป๊ะเลย
ไอ้เทียตีเวทไอ้สัตว์แล้วกูก็บอกอ๋อเดี๋ยวใส่ตัวอื่นก็ได้ตัวอื่นมันคงจะมีตีกายภาพไปดูทวิต
ไม่ แต่
เฟสก็เวทไอ้เหี้ยเคลินนะเคลินก็เวทไอ้สัตว์โอ้ย
เวทอะเวท
เออริเวนไม่อย่างเวทเลยกูยังงงอ่ะไอสัตว์
กูคองตัวแทงก็ยังเวทเลยไปแทงเวทเลยไอ้สัตว์
สัตว์ไอตีไอเหี้ย
ใช้อีกแล้ว
นายเล่นตัวเดียวกับฉันอย่างนั้นเหรอ
โหโหเอาละ คอกมาวจะเลือกใคร
มึงมีบัตเตอร์นี่หว่า น่าจะฉันมีบัตเทิลแคทอะ
อวกาศ
ตีไว้
อีคอล เอ๊ะหรือตะหลิวดี อ่ะตะหลิวไปแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ต้องคิดแล้วไอ้ตะหลิวไปแล้วคีก็ไปแล้วเฮียสู้ไม่ได้หรอกของกูยังไม่พร้อมตัวแทงกูก็กระจอกชิบหายตอนนี้
ไม่ต้องคิดเลยเพื่อน ลา
มึงดูตัวแทงกูหายมันมีอยู่ไหมนะ
ลา
ใช่แต่คอกมากูสองดาวโทษที
พูดได้จบไอสัตว์ที่หลัง
<laughs> อ๋อกูแล้วทำไมกูชนะมึงไอ้เฮียมึงไม่มีตัวแทงเลยนี่หว่า
เออมันไม่มีตัวไอ้ไม้กูแล้วมึงดูดิ ฉันต้องการสิ่งนั้น
นั่นก็คือ
ไอ้นี่
สัตว์เลย
ฮ่าฮ่านายอยากได้แหละสิมาอยากศพกูดิสัตว์
ก็ไม่ได้ตายด้วยน้ำมือเพื่อนนะเว้ยถ้ามึงตายตาเนี่ย
ชื่นใจเลยว่ะได้ยินเนี่ย
Final round. Fight!
เฮียชาโคไอ้สัตว์โอ้โห ชาโค
โอ้ยแตกโดน finish
โอ้ย
เรียบร้อยไอสัตว์
โดนตัวเดียวกันด้วย
เออ นี่พี่ตีเข้ามาโชว์บ้างเป็นไงล่ะ
อาจารย์
mythic ตัวแรกของเกมน้องๆ
อ๋อแต่วันอาทิตย์นี่เอง
มันหายากมากเลยเว้ยตอนนั้นน่ะมันแบบว่า
ไม่ได้ใช้
อย่าว่าแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้มันยังไม่
คนนี้ เก่งๆอ่ะ
rerun เลยเพื่อน
กูไม่รู้ด้วยแล้วกูไม่ได้ใช้มันแล้วกูแบบมึงรู้ไหมว่ากูมารู้ว่ามันเป็น mythic ตอนไหนตอนพวกมึงบอกกูรอบแรกอะแล้วมึงบอกกูมี mythic ตัวแรก mythic เหี้ยอะไรวะกูแบบ mythic หาอะไรวะ
เนี่ยมีที่
โคตรไอ้เหี้ย
สไนเปอร์โดน
โอ้ยสไลด์หน้าไปสักทีหนึ่งว่ะเอกเอ้ย โปรดิวเซอร์บอกว่า FC ตีครับ
เดี๋ยวมันยังไม่พูดเลยสัส
ในแชทไอสัตว์
มึงยังอุตส่าห์ไปพิมพ์ในแชทอีกเหรอ เออ
เวลาครับพี่ตี
เป็นคนที่เธอไม่รัก
อย่างน้อยแล้วก็ไม่ใช่กูแน่ๆที่กูเป็น
ตีเป็นคนที่ถูกรัก
เออ
อันนี้มันหมายถึงกู
เออ
มันเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้
คนไม่ใช่ เหมือนกูตอนนี้ไง
อืม
เฮ้ย
พยายามไปก็ไร้ค่า
เออ
อะไรตัวไหนตัวนั้นมันไม่เคยโผล่หัวมาให้เลย
ของกูก็ไม่เจอ
มึงไม่ใช่คนที่ถูกใจ
รู้อยู่แล้วรู้มาตลอด รู้ทุกวันก็ทักไปหาเขาทุกวัน
คำถามเดิมเมื่อฝนโปรยมา
กลับบ้านบ้างเปล่า
จริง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 มา
ตายเฮ้ยเฮียมันไม่ตายวะ Why you not die โอ้โห
Nanomachine son
ขี้อึดจังอ่ะ เฮ้ย
อ๋อซินเฉา
เดี๋ยวเที่ยว
อ๋อเลเทียลมันฮิว
มันเล่นเซเลเชียลไง
มันดูดเลือดอยู่แล้วนี่
แวนการ์ด ไม่เล่นเลยไอ้เหี้ยดูอย่างเดียว
เฮียกูเหมือนดังไอจีเลยไอ้สัตว์ตอนขึ้นม.ปลายมาไอ้อ้ามชวนกูเล่นแวนอ่ะเอ้ยเฮียในสุดกูได้เล่นเลยคุยเอ้ย
มันมีโซ
เด็กแวนกูไม่เคยซื้อกูไม่เคยซื้อเด็กแวนเว้ยแต่กูได้เล่นกับพวกมึงตลอดเลยเพราะเด็กไอ้เอ้า
ไอ้พวกมึงทำไมพวกเราแม่งอยู่กันแบบจุดต่ำสุดกันทุกคนเลยวะ
ไอ้เฮียห้าคนมาอยู่นี่หมดเลยนี่หว่า
อ๋อ อ๋อ
ใครยิงใครใครซูมใครเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูก็ไม่รู้มึงซึมกูหรือกูซึมมึงนี่
ซึมว่ะ
ซึมมึง
ซึมเลย
อ๋อ
ชวนสาวดูหนังดีกว่าวะ
จริงพี่ดูเรื่องอะไร
Beekeeper
เออ
ว่าเขาจะตอบกูวะกูชวนเขาไปดูหนังว่าเขาจะไปดูวะ
ไม่กูบอกเลยว่าไม่ มึงมาทรงเนี้ยแม่งไม่ต่างอะไรจากกูกับคนนั้นแล้วไอ้เหี้ยสภาพเดียวกันเลย
ไม่ให้ความหวังเพื่อน
รู้ว่าเสียงแต่
แต่คงต้องขอร้อง
ก็ ไม่รอก็ไม่รู้วะเออถ้าไม่ได้คือไม่ได้ว่าไงก็ไม่ได้อยู่แล้วค่าไม่ต่างกันหรอกไอ้เหี้ย
อยากได้ของที่อยู่สูงมันก็ต้องเสี่ยงเว้ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโทรศัพท์
What the fuck
แต่ก็ไม่เท่าตกหลุมรักเธอหรอก
เจ็บแม่ขอให้มันขอให้เขาปฏิเสธไอ้สัตว์
นะฮะมีคนมาช่วยแบกแล้ว
ตัวแบกกูก็ไม่ใช่สามดาว
ทาดา
โอ้
เฉย
เหี้ยอะไรวะ
โห
โอ้ยเหี้ย
กูไม่ดูบอร์ดตัวเองนะกูดูบอร์ดเองดีกว่า
เหี้ย โอ้โห
หัวยุบเลยสัตว์
2,000
มึงเพียอะไร
อ๋
เหี้ยตัวหนึ่งก็ทุบตัวหนึ่ง
อ้าวตายไปแล้ว
กูก็ตายเหมือนกันไอ้อะไรคิดไปเจอ
อุ้ยดาเลียน
หยุดนะลาเลือดหยุด
โอ้โหเอาไอ้
เฮ้ย
โอ้
เหี้ยเกือบตาย
กูแตกแน่นอนโอ้โห
Final round. Fight!
ไอ้เหี้ยแล้วคนรถน้อยเจอกันดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้
ลงมา
โอ้โหเป
โห
โอ้โห
รียเปรียเปรียไอ้เหี้ยเรียงตัวเลยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห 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 โอ้โห
ไปแล้วยังไม่ไปดูบอร์ดเลยนะ
Everything go on
แต่ถ้าเลเวลกู 2ดาวก็มี
นี่คือคนที่สู้ไม่ได้นะครับ
โอ้โหเชนมึงยังไม่ตายเลยมั้งนะ
กูตายวะ
เฮ้ย finish
เรียบร้อย
ดูแซนยูเกิร์
เออ
เซอร์แมน
เอวีเกิร์เกิร์เกิร์
เออเฮ้ย
เฮ้ยทำสี่เว้ย
โอ้โหไอ้เสาเลือดมันลดบ้างไหมน่ะ
มึงดูตัวแท้งกูดี
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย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  เฮ้ยเคสเอาไอ้เฮียแคลลินยิงไอ้ปุยถ้ายิงเฮ้ย
เรียบร้
เฮ้ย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 
อย
โอ้โ
มึงดูโล่ดิเหี้ย
โอ้โหโลก
โอ้
ห
โห
โอ้ยกูเหนื่อย
ไปครับ
เอาวะอย่างน้อย5คนก็จะมีส่งชิง2คน
แต่ถึงแม้ว่าเลวขนาดนี้เธอก็ยังบอกว่าเราเป็นแบดบอยอยู่ดี
อย่าเลยมันเป็นบอลเลยกูแบบเป็นคนเหี้ยเพื่อได้ใจผู้หญิงไว้
เฮ้ย The Big Bang อะไรอะ
อันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยววิ่ง มัน
แปลง
เท่เท่เท่
วิ่ง
ดีเลยครับ
เท่เอา
แบ่งแบ่งแม่งเหรอ
แต้มตรงมันปีนี้แล้วก็
The Big Bang
ที่เทเซกเตอร์บวกกับไอเนี่ยบวกกับไทเชียนข่าว
เอเซกเตอร์อ๋อ
โอ้โห Big Bang จัดไอ้เหี้ยกูรู้เลย
แล้วก็บอลห้า
เฮียไม่มีใครนี่เลยวะมีคนบิ๊กแบง
น้ำหนึ่งใจเดียวกลมเกลียวสามัคคี โอ้โดนแทงคอ
ต้องลุ้นเลย
มาแล้ววะ
อุ้ยดาร์คสตาร์สองตัว
กูไปเจไดละไอ้สัตว์
กูต้องเรียกมึงว่าอะไรท่านอาจารย์อ้ำ
ไหนวะพี่จะได้ไหนวะ
เอ้ถ้าเกิดว่าแผ่นนี้มี Rapid Fire นะไอ้สัตว์แม่งพลังฟอร์ส
อ๋อ
ยีพลังฟอเลยพี่
พ่อกูบอกว่าวิธีจีบสาวที่โง่สุดก็คือชวนเขาไปดูหนังกินข้าวนะ
พวกมึงอ่ะอยู่ข้างบนทำเหี้ยอะไรเขาต้องอยู่ห้าอันดับสุดท้ายดิวะ
แน่นอนสิวะ พวกมึงลงมามานี่มานี่ come on come on
เฮ้ยอ้ำได้ยินเสียงตัวอะไรมันร้องวะ
กูเกลียดเกมทีทีพองี้เลยไอ้เหี้ย
จริงๆผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบถมถุยนะครับแต่
ทุกอย่างมีแต่เสมอ
เฮ้ยโดนลุมโซมมาจาก
เอื้อกูสู้พี่ตีไม่ได้พี่ตีแม่งเก่งเกินว่ะ
ถึง 40ไหมเนี่ย
มึงมันกระจอก
ไหนวะ นี่อะไรฉันละเกียดเกมแบบนี้จริง
เฮ้ยมึงอ่ะทำเหี้ยอยู่ข้างบนลงมาได้แล้วไอ้สัตว์เริ่มเป็นชนชั้นสูงได้แล้ว
เหี้ย
ไปพักอย่างไวเลยเหี้ย
ถ้ามึงไม่ลงมาใน turn หน้ามึงไม่ต้องไปกินเบียร์พวกกูเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่กินอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเขา
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อกาว
ขาว ทุกคนได้หมดไม่ต้องคิดมาก
โอ้ยกีโต้ง
อยากกินไก่ต้ม
เฮ้ย มันฮิวจากอะไรวะอ่านแป๊บ
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
แล้วแม่งพอดีนะเอกแพ้ปุ๊บปิติแม่งไอสัตว์เอ้ย
<laughs>
มึงจะเอาใจเบลไปทำอะไรวะนาซอนทูธเหรอ
ไอ้บอก
เดี๋ยวมึงนะ
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์อะสิ
อ๋อจินกูโดนดึงไปแล้วเรียบร้อยตายหาอะไรกันไม่เรื่อง ไอ้
โห
สัตว์แล้วมึงบอกไปตัวที่ไกล
ยิงเฮียเร็วชิบหายเลย
<laughs> นี่
แล้วมึงบอกไปหาตัวไกลสุดไงทำไมมึงมาอยู่ตัวข้างๆวะอีกห่า
อืม
แอดอะตอนแม่งอัพดาวไม่กินข้าว
โอ้ซาย่า
ชิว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 
ใช่แล้ววะน่ะ
มันมีสแต็กไอ้อาร์คเมนสแต็กความเร็วไหม เออยามคาเพื่อน
โอ้ยเอาค่าเพื่อนโอ
พูดอย่างพวก้มึงไม่เคยฆ่ากัน
ไม่เคยขับตายหาก่อนตลอด
เออมึงฟินิกใครวะ <laughs> กูรู้แล้ว
ผีไอเอือไป
กูรู้แล้ว
บอกมันก็บอกอยู่ว่าไอเอื้อตายตายแหละดูดีอยู่นะบิดแทงน่าเนี้ย
กูพูด โอ้โหเดี๋ยวนะแถวหลังกูหายไปไหนนี่ ไอ้ยานแม่ไอ้สัตว์
<laughs> โดนยานแม่บินมายิงตาย
โอ้ยานแม่มันสอนดาวเรียบร้อย
เฮ้ยเหี้ย
โอ
กูแตก
แล้วเนี่ย
้ อ้ามเหลือแต่มึงแล้ว